สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาสาธิตวิธีการบริการศิลปะและศิลปะการขายนะครับ ของวิชาการบริหารการขายและศิลปะการขายครับ ของอาจารย์จีนครับ สวัสดีครับ ผมนายปรัชญามนทารัตนะนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุนารีเอี่ยมพรพิภพชัยค่ะ
สวัสดีค่ะผกามาศ มณฑารัตน์ค่ะ
ครับเดี๋ยววันนี้เราลองชมคลิปกันเลยนะครับ ผมเป็นการสาธิตนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับลูกค้าวันนี้มีอะไรให้ช่วยเหลือครับ
สวัสดีค่ะ อยากได้ตัวอาบน้ำอะค่ะที่เหมาะสำหรับคนผิวแห้ง
ลูกค้าอยากได้เป็นก้อนหรือว่าเป็นเจลครับผม
มีแบบไหนบ้างอะ เดี๋ยวลองดูแบบเจลก่อนก็ได้ค่ะ
แบบเจลแนะนำเป็นตัวนี้ครับผมมีกลิ่นหอมและช่วยดูแลเรื่องผิวครับ
อืมแล้วมีส่วนผสมแบบไหนบ้างอะคะ
ตัวนี้มันเป็นส่วนผสมของธัญพืชกับ oil ครับช่วยดูแลเรื่องผิวให้ชุ่มชื้น
อ๋อ
ให้นุ่มอะครับผมผิวจะนุ่มเวลาใช้อาบน้ำ
อ๋อ แล้วอีกแบบหนึ่งถ้าเป็นแบบก้อนนะคะ
ถ้าแบบก้อนก็เป็นตัวนี้ครับผมจะมีผสมผสมของเม็ดองุ่นและทับทิม
ดีกว่าไหม
ช่วยให้ผิวกระจ่างใสขาว
อ๋อ อุ๊ยอันนี้ก็ก็ดีกว่าสีได้ขาวด้วย
อ่าก็ได้ครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบเลย ความสะดวกสบาย
อ๋อ โอเคเดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ
ได้ครับ
แล้วมีแบบฆ่าเชื้อไหมอะแบคทีเรียอะไรพวกเนี้ย
ถ้าฆ่าเชื้อก็เป็นตัวนี้ครับแบคทีเรียตอนนี้มันมีช่วยการป้องกันโควิดด้วยฆ่าเชื้อเวลาเรากลับบ้านเจอเจอเหงื่อเจอมลภาวะมา ตัวนี้จะดูแลดีกว่า
มันเป็นส่วนผสมอะไรมั่งอะ
ตัวนี้ผสมของแคนตาลูปครับผมกับแตงกวา มีส่วนผสมของแคนตาลูปกับแตงกวาแล้วเป็นยี่ห้อของเดตต่อตัวนี้เดตต่อเขาผลิตภัณฑ์เขาฆ่าเชื้อได้ดีอยู่แล้ว ตอนนี้เดตต่อมีโปรโมชั่นนะครับ ถ้าซื้อเดตต่อตอนนี้แถมแมสด้วยนะครับผมหนึ่งถุง แต่ถ้าของคุณ
อืมแล้วได้ต่อราคาเท่าไหร่เนี่ยคะ
เดตต่อตัวนี้อยู่ที่ร้อยหกสิบเก้าบาทครับ
อ๋อ แล้วโปรโมชั่นก็แถมแมส
จะเป็น อ่าใช่ ตอนนี้จะเป็นขายราคาเต็มแต่ว่าแถมแมสหนึ่งห่อครับ
แล้วยาสีฟันนี่ราคาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ก็ร้อยร้อยแปดสิบเก้าบาทครับผม
อ๋อ
แต่ตัวนี้ถ้าซื้อสองชิ้นลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมชิ้นที่สองลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อุ๊ยอันนี้ก็คุ้มสิ
ใช่ครับ
งั้นก็เอาสองชิ้นนี้ละกัน และส่วนสบู่ก็เอาอันนี้ดีกว่า
ได้ครับ แล้วของคุณพี่เอาตัวเลตต่อไปด้วยเลยไหมครับ
เอาค่ะ
อ่าได้ครับ แล้วตัวนี้จะคิดเงินรวมกันเลยหรือว่าไงครับผม
คิดเงินรวมกันเลยก็ได้แต่เอ๊ะ มีโฟมล้างหน้าด้วยตัวนี้ใช้ดีไหมอ่ะ
อ่า ตัวนี้ใช้ดีครับ ตัวนี้ผมก็ใช้อยู่เหมือนกันที่บ้านโฟมค่อนข้างนุ่มครับ เป็นฟองฟูขึ้นมาเวลาเราใช้บีบไม่ต้องเยอะครับ
อืมสี่สัปดาห์เห็นผล
ครับผม ตัวนี้ร้อยร้อยสี่สิบห้าบาทเองนะครับ
เอาด้วยไหม คนละหลอด
เอาไปก็ได้
นะ โอเค
อันนี้มันคืออะไรอ่ะพี่
ตัวนี้เอาไว้ทาผิวครับบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นเวลาเราอาบน้ำเสร็จอะไรอย่างเงี้ยครับผม และช่วยลดริ้วรอยริ้วรอยแผลเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ช่วยเบาบางลงได้หน่อยนึงครับ
มันคือกลิ่นอะไรอ่ะ
กลิ่นตัวเนี้ยมันเป็นกลิ่นเหมือนคล้ายๆกับน้ำผึ้งอะครับผมมีกลิ่นมะนาวผสมหน่อยนึงครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวอันนี้เอาไหม
ไม่เอาดีกว่า
อ๋อโอเคงั้นเอาเท่านี้ก่อนก็ได้ค่ะแล้วมัน
ได้ครับแล้วแบบก้อนสนใจไปด้วยเลยไหมครับ
แบบก้อนเอาไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวเอาแบบนี้ไปลองใช้ก่อน
ลูกค้าสนใจเป็นยาสระผมเพิ่มไหมครับผม
อ๋ออันนี้มันมีส่วนผสมอะไรบ้างอะช่วยเรื่องอะไรอะ
ตัวเนี้ยมีส่วนผสมของใบมะกรูด แล้วก็อัญชันว่านหางจระเข้เป็นสมุนไพรพื้นบ้านนะครับผม
อืมอย่างนี้คนมีอายุใช้ได้ไหมอะผมเขาร่วงอะ
อ่าเหมาะเลยครับ เพราะว่าคนส่วนมากคนมีอายุจะชอบเป็นพวกสมุนไพรพื้นบ้านพวกเนี้ยมันไม่มีสารเคมีเจือปนครับ
อุ้ย โหคุ้มมากเลยเนี่ยขวขวดจะเท่าไหร่เนี่ยเต็ม
ขวดนี้ 89 บาทเองครับ มันเป็นพวกสมุนไพรไม่ได้ว่า
อ๋อเดี๋ยวลองโทรถามคุณแม่ก่อนนะ
ได้ครับ ลองโทรดูครับ
ฮัลโหลแม่เอายาสระผมไหมอะที่มันช่วยเรื่องผมร่วงอ๋อมีอยู่แล้วเหรออ๋อโอเคโอเคโอเคงั้นยังไม่เอาดีกว่างั้นยังไม่เอาดีกว่าใช่
สนใจไหมครับ ผมแต่คุณคุณผู้หญิงน่ารับไปนะครับผม ตัวนี้แค่ 89 บาท
อืมถ้ายังเดี๋ยวเอาไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวไว้คราวคราวหลังค่อยมาเดี๋ยวลองคิดเงินเลยดีกว่าค่ะ
ได้ครับสรุปเอาเป็นตัวยาสีฟันสองหลอดโฟมล้างหน้าสองหลอด แล้วก็สบู่เจลอาบน้ำหนึ่ง
ใช่
แล้วก็ของพี่เอาเป็นตัวฆ่าแบคทีเรียหนึ่งนะครับสบู่ก้อนสรุปไม่รับนะครับผม
อ่ะ อ๋อไม่รับดีกว่าค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวของตัวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตติดตั้งดูนะครับเดี๋ยวคุณผู้หญิงจะรำละเป็นเงินสดหรือว่าบัตรเครดิตครับ
บัตรเครดิตค่ะแล้วอย่างนี้แถมแมสอีกอันนึงได้ไหมอ่ะ
อ่าเดี๋ยวผมต้องไปถามที่เคาน์เตอร์ให้อะครับผม
โอเคได้เพราะดีมามากันสองคนเนี่ยจะได้เออ
ได้ครับเดี๋ยวผมเอาของไปคิดเงินให้ครับสักครู่นะครับ
ค่ะคุ้มแล้วเนี่ย
หอมนะ
อันนี้เป็นสินค้านะครับ แล้วของแถมแมสจะอยู่ในถุงเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอเค โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ตัวนี้ทางร้านเรารูปบัตรเครดิตไม่มีชาร์จนะครับผม
อ๋อโอเคดีมากเลยเดี๋ยวไว้คราวหลังค่อยมาดูใหม่นะคะแล้วอย่างนี้แมสแถมไหมคะสรุป
อ่าได้ครับไม่เป็นไรอันนี้ให้ไปครับพิเศษไปตัวนี้เป็นตัวโชว์นะครับแต่ใช้ได้เหมือนกันเพราะว่าไม่ได้แกะใช้เลยนะครับผม
ได้อุ้ยดีจังเลย ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับลองไปใช้โอกาสหน้ายินดีต้อนรับใหม่นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ